กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช. มีบทบาทหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร หรือ มกส. ภายใต้พระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตร พ.ศ. 2551 รวมถึงกำกับ ดูแล และส่งเสริมให้มีการนำมาตรฐานสินค้าเกษตรไปปฏิบัติใช้ตลอดห่วงโซ่การผลิต ปัจจุบันมาตรฐานสินค้าเกษตรมีทั้งสิ้น 376 เรื่อง แบ่งเป็น 2 ประเภท คือ มาตรฐานทั่วไป และมาตรฐานบังคับ โดยนำไปใช้เป็นแนวทางในการผลิตเพื่อให้สินค้าเกษตรมีคุณภาพและความปลอดภัย สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และได้รับการยอมรับในระดับสากล รวมถึงช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าและการเจรจาระหว่างประเทศ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนและยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตลอดจนส่งเสริมให้มีการนำมาตรฐานสินค้าเกษตรไปใช้อย่างกว้างขวาง และเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2564 มกอช. และสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทย จัดทำความร่วมมือบันทึกข้อตกลง MOU ภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการนำมาตรฐานสินค้าเกษตรไปปฏิบัติใช้สำหรับตลาดกลาง โดยเริ่มจากตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรขนาดใหญ่ ที่มีความสำคัญในการกระจายสินค้าไปยังผู้ค้า ผู้ซื้อ รวมถึงผู้บริโภค เป็นการนำร่องในระยะเริ่มต้น และจะขยายผลความสำเร็จไปสู่ตลาดกลางทั่วประเทศต่อไป ซึ่งถือเป็นการยกระดับและเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าเกษตร สร้างความเชื่อมั่นและความเป็นธรรมด้านการซื้อขายสินค้าเกษตร ให้แก่เกษตรกร ผู้ค้า ผู้ซื้อ และผู้บริโภค โดย มกอช. จะเข้าไปสร้างองค์ความรู้ด้านมาตรฐานสินค้าเกษตรให้แก่ผู้แทนสมาคมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับการจัดการสินค้าเกษตรสำหรับตลาดกลาง ส่งเสริมและพัฒนาต้นแบบการจัดการสินค้าเกษตรสำหรับตลาดพืชผักและผลไม้ จัดทำมาตรฐานและหลักเกณฑ์แนวทางการตรวจสอบรับรองมาตรฐานที่เกี่ยวกับตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตร เตรียมความพร้อมระบบตรวจสอบรับรองมาตรฐาน และจัดทำระบบข้อมูล Supply Chain ตลอดจนพัฒนาการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านวิชาการ ด้านมาตรฐานและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของความร่วมมือ โดยในปี 2564 จะดำเนินโครงการนำร่องแห่งแรกที่ตลาดไทย ซึ่งเป็นตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรของประเทศไทย และมีความสำคัญอย่างยิ่งในระบบห่วงโซ่คุณภาพ และความปลอดภัยของสินค้าเกษตรของประเทศไทย ทั้งนี้ที่ผ่านมาตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรได้ให้ความสำคัญกับการควบคุมความปลอดภัยของสินค้าเกษตรที่นำเข้ามาในตลาด และจำหน่ายออกสู่ผู้ซื้อและผู้บริโภค โดยร่วมกับเกษตรกรผู้ค้า และหน่วยงานควบคุมความปลอดภัยสินค้าเกษตร เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า สินค้าที่ออกจากตลาดจะเป็นสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยต่อการบริโภค และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้จนถึงแหล่งผลิต นับตั้งแต่การคัดแยกชั้นคุณภาพ การตัดแต่ง การบรรจุ ตลอดจนการขนส่ง เพื่อให้สินค้าคงคุณภาพ และมีกระบวนการจัดการจนถึงปลายทางผู้บริโภค การส่งเสริมสนับสนุนให้มีการวางระบบมาตรฐานสำหรับตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตร จึงถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนให้มีการบริหารจัดการที่สร้างความเชื่อมั่น ตลอดจนสร้างความเป็นธรรมให้แก่คู่ค้า และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล การผนึกกำลังสำคัญระหว่าง มกอช. และสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทยในครั้งนี้ นับเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการสินค้าเกษตรและอาหารอย่างครบวงจร ตั้งแต่ระดับฟาร์ม สถานที่จำหน่าย จนถึงผู้บริโภค เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าเกษตรและอาหารที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ และความปลอดภัย การส่งเสริมและสนับสนุนการนำมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส ไปปฏิบัติใช้สำหรับตลาดกลางที่เกิดขึ้นนี้ สอดรับกับการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี การสร้างความสามารถในการแข่งขัน และยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร ให้ตรงตามความต้องการของตลาด Smart Agricultural Products ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล